อ่ะเอาเรื่องกระแสตอนนี้บ้างพี่ต้น
ครับ
สารกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด
คือตอนเนี้ยเวลาไปเจอแท่งเหล็กที่ไหนเนี่ย
อ่า
<laughs> ก็จะค่อนข้างวิตกเล็กน้อย
เฮ้ย ระแวงนะ
ใช่
มันใช่ไอ้กระบอกที่ว่าหรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาตรวจพบแล้ว
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็ทางคณะแพทย์ทั่วประเทศเลยนะครับยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
อืม
ปริมาณของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่สูญหายเนี่ย มันเทียบเท่ากับการทำ ซี ที สแกนหนึ่งครั้ง
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่า ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับสุขภาพเนี่ยน้อยมาก
ครับ
นะครับแต่เขาก็ไม่ได้แบบจะวางใจนะเขาก็ยังมีกระบวนการต่างๆนะครับเพื่อที่จะควบคุมแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับอย่างเช่นทางท่านศาสตราจารย์พิเศษ
ครับ อืม ครับ
อเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ยนะฮะรัฐมนตรีอวนะครับท่านก็บอกว่าได้มีการประชุมร่วมกันนะครับกับคณบดีคณะแพทยศาสตร์สังกัดอวทั่วประเทศนะครับก็บอกว่าสถานการณ์ที่ซีเซียมสูญหายเนี่ยเขามีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีข้อสั่งการเพิ่มเติมสี่ข้อ
ครับ อืม ครับ อันนี้สำคัญเลยนะ
นะครับ ครับข้อแรกคือให้เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อค้นหาแล้วก็ ผู้ป่วยที่มีอาการนะครับรวมถึงการได้รับสารรังสีย้อนหลังสามเดือนเฝ้าระวังสถานการณ์ติดตามต่อเนื่องเลย
อืม โอ้ อันนี้ต้องช่วยกัน
ทีนี้ถ้าตรวจพบว่ามีอะไรผิดปกติให้แจ้งเข้าไปที่ศูนย์ปฏิบัติการอวทันที
ครับ ครับ
นี่คือข้อแรก
ครับ
ข้อที่สองคือเป็นเรื่องของบุคลากรแล้วนะครับ
อืม
โรงพยาบาลไหนที่มีหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของรังสีวิทยาเนี่ยให้แจ้งเข้าไปที่ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อสนธิกำลัง
อืม
จะได้เข้ามาช่วยกันบูรณาการกำลังกัน
อย่าง ทันท่วงที
ทันท่วงที
ครับ
ข้อที่สามคือมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้พื้นที่เหตุการณ์ที่มีเครือข่ายแพทย์พยาบาลอาสาสมัครที่ประสงค์จะสนับสนุนการปฏิบัติการให้เข้าไปร่วมดำเนินการทันทีหรือว่าขาดแคลนกำลังให้ต้องการขอความช่วยเหลือนะครับอวก็จะจัดกำลังเข้าไปช่วยเหลือทันที
ครับ พร้อมเต็มที่
ดูแลทุกอย่าง
ครับ
ข้อสี่คือนักวิชาการแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะต้องให้ข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องสู่ประชาชนแบบที่เข้าใจง่าย
โอ้ อันนี้สำคัญนะ
เพราะบางทีพูดจากภาษาแพทย์เราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
คือบางทีมันมีศัพท์ทางวิชาการเยอะประชาชนก็อาจจะสับสน
อ่า ใช่ ให้สื่อสารแบบเข้าใจง่าย
เอาแปลงแบบเป็นคำพูดชาวบ้านชาวบ้าน
ครับ
เอาสั้นๆกระชับกระชับพอ
ชาวนาชาวสวนฟังรู้เรื่องสามล้อเครื่องฟังเข้าใจ
โอ้โห อันนี้ อันนี้อันนี้สำคัญเลยนะครับ
นะครับ <laughs> นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับที่ประชุมแพทย์ทุกคนก็เห็น พ้องต้องกันว่าความรุนแรงของมันเนี่ยเทียบเท่ากับ การทำ ซี ที สแกนหนึ่งครั้งเท่านั้นเองก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปแต่ว่าเขาก็มีมาตรการในการรองรับ
ครับ ครับ อ่า แต่ก็ไม่ประมาท
ใช่
ไม่ประมาท
อ่า
ครับ